ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mama Bear Studios ช่องหนังสำหรับคนรักหนัง และคลิปนี้ก็คือ รีวิวตัวอย่างหนัง WONDER WOMAN
She's my secretary, sir. She's a very good secretary.
ตัวอย่างใหม่ของ WONDER WOMAN ก็ได้ปล่อยออกมาแล้วนะคะ รู้สึกว่า Gal Gadot นะคะ เหมาะสมที่จะเป็น WONDER WOMAN มากๆ ในตัวอย่างนี้นะคะ เราก็ได้เรียนรู้ว่าเราจะได้เห็น WONDER WOMAN ในยุคปัจจุบันด้วยนะ แต่คิดว่าน่าจะมีไม่ค่อยเยอะ จะเน้นไปในเรื่องอดีตมากกว่านะคะ เล่าเรื่องความเป็นมาของ WONDER WOMAN นะคะ ว่าเขาเคยอยากจะช่วยเหลือโลก ซึ่งในตัวอย่างเราก็เห็นเหมือนใครสักคนนะคะถูกยิง ซึ่งในจุดนี้นะคะและอาจจะมีเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นในหนังเรื่องนี้อีกเนี่ยทำให้ตัว WONDER WOMAN เองไม่ออกมาช่วยมนุษยชาติเวลาเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะคะ จนกระทั่งเราได้เห็นล่าสุดใน Batman v Superman ในตัวอย่างนี้เราก็ได้เห็นนะคะว่าตัวสตีฟเนี่ยได้ไปคุยกับ WONDER WOMAN ว่าสงครามในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นสงครามที่จบสงครามทั้งหมด ได้เห็นว่ามีทหารเยอรมัน แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะคิดว่าน่าจะเป็นตัวร้ายของเรื่องนี้ ซึ่งคาดเดากันว่านะคะน่าจะเป็นดร. Poison ซึ่งเขาก็ได้มีการทดลองผลิตอาวุธเคมีออกมา ซึ่งก็อาจจะทำลายล้างโลกได้ อันนี้เราก็ต้องดูกันต่อไปนะคะว่าตัวร้ายของฝั่ง DC อันนี้จะกำจัดง่ายหรือว่ากำจัดยาก สิ่งที่พี่อมชอบในตัวอย่างนี้นะคะก็คือฉากแอคชั่นได้เห็นตัว WONDER WOMAN เนี่ยได้ใช้กำไลและรู้สึกเท่มากๆ คิดว่าการที่ DC นะคะลดความสามารถของ WONDER WOMAN ลงมาเนี่ยไม่ให้เธอบินได้ลักษณะเหมือนซูเปอร์แมนนะก็ดีเหมือนกัน เพราะว่าในการถ่ายทำเองนะคะจากการกระโดดอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าฉากแอคชั่นเราน่าจะได้เห็นชัดเจนขึ้น ไม่ใช่ภาพเบลอแวบไปแวบมานะคะคิดว่าเรื่องนี้เราก็น่าจะได้เห็นความสามารถเธออย่างเต็มที่นะเพราะว่าใน Batman v Superman เธอก็มาแวบๆนะแต่อันนี้ก็น่าจะมีทั้ง Lasso of Truth นะคะตัวเชือกตัวกำไล ตัวดาบนะคะแล้วก็ตัวโล่ด้วยแต่ส่วน Invisible Jet นะคะพี่ว่าไม่แน่ใจว่ามันจะมีหรือเปล่าไม่แน่ใจว่าเขาจะถ่ายทำออกมายังไงให้มันดูดีนะเพราะถ้ามีเจ็ตแล้วมันมองไม่เห็นมันก็อาจจะไม่เท่ใช่ไหมคะอันนี้เราก็ต้องดูกันต่อไปว่าของเล่นของเธอจะมาครบทุกอันหรือเปล่า โดยรวมนะคะตัวอย่างนี้พี่ออมชอบมากๆเลยนอกจากสีสันสวยงามแล้วก็มีการบอกเค้าโครงเรื่องอย่างชัดเจนนะว่าจะไปในทิศทางไหนพี่ออมก็เอาใจช่วยหนังเรื่องนี้น่าดูนะในฐานะที่เป็นหนัง DC ด้วยแล้วก็เป็นหนังที่ซูเปอร์ฮีโร่ที่เป็นผู้หญิงนะคะอันนี้เราก็ต้องดูกันต่อไปว่า DC เนี่ยจะทำเราผิดหวังหรือเปล่านะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือรีวิวตัวอย่างหนัง WONDER WOMAN ใครคิดยังไงกับตัวอย่างนี้นะคะก็สามารถคอมเมนต์กันได้ด้านล่างเลยเริ่มตื่นเต้นกันหรือยังนะคะที่จะได้ดู WONDER WOMAN สำหรับพี่ออมนี่ตื่นเต้นเต็มร้อยค่ะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้ยังไงดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมไปดูคลิปอื่นๆของช่องทั้งช่องของเราก็จะปล่อยคลิปใหม่ทุกสัปดาห์ยังไงก็สามารถติดตามกันได้ที่ช่อง Mama Bear Studios ช่องหนังสำหรับคนรักหนังแล้วเจอกันค่ะ